สวัสดีครับ พบกับคำสำคัญและพวกเราผึ้งน้อยแพงจังค่ะ
ผึ้งน้อยเก่งครับ
ผึ้งน้อยเกรซค่ะ เอ่อเก่งคะ กรุงเทพมหานครแบบเต็มๆเนี่ยมีกี่พยางค์คะ
คิดสิ
กรุงเทพมหานคร
เก่งคะแล้วถ้าเกิดว่าเราเดินหน้าไปสิบเก้า เก้าละสิบเซนแล้วเดินถอยหลังอีกยี่สิบเก้า เก้าละสิบเซนเราจะเดินหน้าหรือถอยหลังคะ
ก็คิดสิ
หนึ่ง สอง สาม
เก่งคะ แล้วถ้าเราจะไปเชียงรายเราจะนั่งรถเมล์รถทัวร์รถไฟหรือว่าเครื่องบินดีคะ
ก็คิดสิครับ
เครื่องบินก็ได้ละมั้ง
ผึ้งน้อยมหัศจรรย์วันนี้ขอเสนอคำว่า คิด
คิดคือทำให้เป็นรูปหรือเป็นเรื่องขึ้นในใจ
คิดคือตั้งใจ
จะทำอะไรก็ต้องคิดไว้ก่อน
คิดคือไตร่ตรอง
ต้องคิดให้รอบคอบ
คิดคือคำนวณ
คิดให้ดีต้องทำ
อะไร
ยังไง คิดคือคาดคะเน
ถึงจะไม่แน่ใจก็ต้องคิดให้ดีที่สุด คิดคือนึก
คิดทบทวน
คิดแล้ว
คิดอีก โอ้ยคิดแล้วเหนื่อยต้องคิดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ฝึกเอาไว้เถอะเพราะยังไงก็ต้องคิด รู้อะไรมาก็ต้องคิด
คิดว่าที่รู้มาน่ะจริงไหม
จริงแล้วมีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์แล้วจะเอาไปใช้ยังไง ถ้าไม่จริง
ไม่มีประโยชน์
ใช้อะไรไม่ได้
จะรู้ไปทำไม
คนเรายังไงก็ต้องรู้ดังนั้นยังไงเราก็ต้องคิด
ถ้าเราคิดน้อยๆสมองก็จะไม่ได้ออกกำลังมันก็จะไม่แข็งแรง
ถ้าเราฝึกคิดเยอะๆสมองเราก็จะแข็งแรงคิดได้ดีไม่มีเหนื่อย
เอาพวกเรามาช่วยกันคิดรายการดีๆให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
อ๋อได้มาช่วยกันคิดนะคะ จบไปแล้วนะคะกับคำว่า
คิด เพื่อนๆครับ ผมคิดนะครับ ถ้าเราคิดกันเยอะๆครับ โลกนี้ก็อาจจะมีเครื่องอำนวยความสะดวกเยอะมากขึ้นทำให้เราสบายด้วยนะครับ
อืม แพงจังก็คิดเหมือนกันนะคะว่า ถ้าพวกเราไม่คิดกันเนี่ย เราเนี่ยจะยืนอยู่จุดนี้กันหรือเปล่าบางทีเราอาจจะยังอยู่ยุคหินเก่าอยู่เลยก็ได้นะคะ
อืม
แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดยังไงกับคำว่าคิด
เพื่อนๆคิดยังไงก็เขียนจดหมายมาหาเราได้ที่
รายการผึ้งน้อยมหัศจรรย์สถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอส
เลขที่หนึ่งสี่ห้าถนนวิภาวดีรังสิต
แขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่
กรุงเทพมหานคร
หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์
แต่ตอนนี้เราไปดู
สนทนาหาทั้งประเทศ บัวครับปลาอะไรเสียเงิน สองพัน บาท
ปลาอะไรเหรอคะ
ปลาขยะไม่ลงถังโดนปรับ สองพัน บาท
ถ้าอย่างนั้นพีครู้ไหมคะ ปลาอะไรเสียเงิน สามพัน บาท
ปลาอะไรครับ
ปลาแบงค์พันทิ้งไม่ลงถัง เสียแบงค์พันด้วยโดนปรับด้วย
งั้นผมมีปลาที่แพงกว่านั้นอีกครับ ปลาอะไร เสีย สี่หมื่น บาท
ปลาขยะไม่ลงถังยี่สิบครั้งมั้งคะ ครั้งละ สองพัน บาทยี่สิบครั้งก็ สี่หมื่น บาทพอดี
เอาแบบปลาครั้งเดียวสิครับ
งั้นก็ไม่รู้แล้วค่ะ
ปลาหัวหมาแตก ผิดพรบคุ้มครองสัตว์ ปรับ สี่หมื่น บาท
ผึ้งน้อยบ้านนาวันนี้ มีนัดกับคุณลุงสมชายใจดี ที่ดินแดนผึ้งน้อยมหัศจรรย์ณสวนแสนดีเช่นเคยค่ะ ครั้งนี้คุณลุงชวนเด็กๆผึ้งน้อยบ้านนามาใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติกันค่ะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ สงสัยแล้วใช่ไหมคะ ตามคุณลุงสมชายและผึ้งน้อยบ้านนาไปกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะเอาผักตบชวาลงแพกัน
อันนี้ก็คือผักตบชวาที่เราจะเอาไปลงกรองน้ำในธรรมชาตินะคะ อ๋อ ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติที่ว่าหมายถึงการบำบัดน้ำโดยพืชนั่นเองค่ะ ต้องขอบคุณพี่ภูผาด้วยนะคะ ที่ช่วยทำหน้าที่ส่งผักตบชวาให้โฟกัส ไม่งั้นต้องเดินขึ้นเดินลงหลายรอบแน่ๆเลยค่ะ จากหนึ่งกอ สองกอ สามกอ ก็รวมเป็นแพผักตบชวาแล้วค่ะ จากนั้นโฟกัสและพี่ภูผาก็ช่วยคุณลุงลากแพผักตบชวาไปกลางบ่อน้ำค่ะ ยิ่งทำผักตบชวาหลายแพมากเท่าไหร่ คุณลุงบอกว่าก็จะช่วยบำบัดน้ำตรงนั้นให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ผักตบชวาสามารถช่วยในการบำบัดน้ำเสีย โดยกอของผักตบชวาจะช่วยดักเศษขยะเป็นการกรองน้ำเบื้องต้น ส่วนระบบรากของผักตบชวาจะดูดสารอาหารที่อยู่ในน้ำค่ะ ทำให้ไนโตรเจนและฟอสฟอรัสในน้ำเสียถูกกำจัดออกไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย คุณลุงก็ช่วยจับกอผักตบชวาให้เป็นระเบียบ เวลาแตกกอใหม่ รากจะได้ไม่พันกันค่ะ นอกจากผักตบชวาจะเป็นหนึ่งในพืชที่ช่วยบำบัดน้ำให้ดีขึ้นแล้ว ยังมีต้นธูปฤาษีที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีไม่แพ้กันเลยค่ะ คุณลุงบอกกับพวกเราว่าต้นธูปฤาษีก็จะช่วยบำบัดน้ำได้เหมือนต้นผักตบชวา แถมยังมีหน้าที่อีกอย่างก็คือ ช่วยชะลอน้ำ ช่วยการพังทลายของหน้าดินได้เป็นอย่างดี ทำให้ดินไม่ทรุด จึงมักปลูกต้นธูปฤาษีไว้ใกล้ๆตลิ่งค่ะ
สรุปแล้วก็คือ พอเราปลูกเสร็จนะคะ เราก็รอให้มันขยายพันธุ์แล้วก็ ดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โฟกัสก็ขออาสามาติดตามการเจริญเติบโตของต้นผักตบชวา และต้นธูปฤาษี ตามมาค่ะเพื่อนๆ
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำขึ้นอีกหน่อย ดีไหมคะ เออทำขึ้นหน่อยเพราะว่าไอเนี้ย
ค่ะ
ใต้เนี้ยมันเป็นอันนั้นน่ะ เอ่อปลาก็มันก็ได้หากินได้แล้วมันหลบ
ดิน หลบภัยได
หลบร้อนหลบ้ภัยได้ มีใครมาปุ๊บก็หลบฟุบ อย่างนี้ได้เลย
แล้วผักตบชวา มันปลามันกินได้ไหมอะคะ
ได้ได้รากไงแล้วไอ้นี่มีประโยชน์มากเลยเพราะอะไรไหมเอาเราขึ้นปุ๊บเนี่ยมาทำปุ๋ยได้เลย
ค่ะคุณลุงคะต้นธูปฤาษีที่โฟกัสกับพี่ภูผาปลูกไว้อะค่ะ มันหายไปไหนหมดอะคะโฟกัสเห็นแต่ต้น
ผักตบชวาเนี่ยนะ
ผักตบ ค่ะ
อืม เอ่อผักตบชวาโอเคลักษณะที่เขาเอ่อธรรมชาติเขาอยู่อย่างนี้ได้แล้วทีนี้จวนเอ่อช่วงทุ่งฤาษีตอนที่เราปลูกปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ได้ปล่อยน้ำลงปุ๊บเนี่ยเราปลูกที่ตรงเนี้ยใต้ใต้เนี้ยทีนี้พอปล่อยน้ำลงปุ๊บมันท่วมเลยท่วมปุ๊บมันหายใจไม่ออก
ค่ะ จริงเหรอคะ
เลยสำลักน้ำตาย
อืมคือแต่แต่ผักตบชวามันลอยได้
เออลอยได้ปุ๊บมันก็หายใจหายใจออกได้
มันมันไม่ใช่มันต้องอยู่กับดินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันอยู่เนี่ยมันอยู่ได้ออกซิเจนแล้วได้ได้แสงแดดเนี่ยลูกหลานมันเต็มลูกหลานออกมาแล้ว
มันก็ลอย <laughs>
ตอนแรกอยู่ข้างในนั้นมีลูกหลานออกทีนี้เอ่อธูปฤาษีปุ๊บเนี่ยมันอยู่แล้วมันจมน้ำปุ๊บเนี่ยหายใจไม่ออกปุ๊บเดี๋ยวเราจะ เอ่อหาปลูกซ่อมใหม่โดยให้มันขึ้นรอบๆเหนือน้ำแล้วค่อยๆมันก็ค่อยเอ่อกระจายลงไปข้างล่างเอง
คุณลุงค่ะแล้วต้นนี้คือต้นอะไรอะคะ
อ๋อหญ้าขนครับหญ้าขน
แล้วเราปลูกต้นธูปฤาษีแบบต้นแบบพวกหญ้าหญ้าฝนหญ้าฝนหญ้าขนได้ไหมอะคะ
ได้ ได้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  ได้ได้เดี๋ยวเราจะลงไอ้ไอ้ระหว่างเนี่ยจิ้มจิ้มเชิงเชิงชายชายน้ำเนี่ย
จิ้มจิ้ม แต่ถ้ามันลึกเกินเราก็อาจจะเอาดินมาลงนิดนึงใช่ไหมคะ
อืมไม่ต้องหรอกเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดลงนี้ปุ๊บแล้วมันจะเจริญเติบโตปุ๊บเดี๋ยวมันก็ค่อย
อืมมันก็จะ ไอ้นี่เอง
เอ่อลงไปเอง นะเพราะทุลสีมันพืบน้ำอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยๆลงไปเองนะครับ
สรุปว่าการเจริญเติบโตของต้นผักตบชวา ยังอยู่รอดปลอดภัย ขยายกออย่างต่อเนื่อง กลายเป็นเครื่องกรองน้ำธรรมชาติที่เราไม่ต้องดูแลรักษา ส่วนต้นธูปฤาษีสำลักน้ำตายไปแล้วค่ะ ปลูกครั้งแรกไม่สำเร็จ ก็ต้องพยายามทำใหม่ โฟกัสสัญญาว่า ถ้าคุณลุงสมชายจะปลูกต้นธูปฤาษีอีกเมื่อไหร่ โฟกัสและเพื่อนๆผึ้งน้อยบ้านนา จะตามมาช่วยคุณลุงสมชายปลูกแน่นอนค่ะ มัน มา ไม้ ไหน ไม่ใช่ไม้นี้ ไม่ใช่ไม้นี้ อ๋อ มันมาไม้นี้
เด็กคนนี้ ชอบทำเสียงดัง เขาจึงชอบ จุด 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 ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ชอบ จุด ประทัด
อ๋อ มันมาไม้นี้ จุดประทัด
ประทัดเป็นดินปืนที่อัดแน่นอยู่ในม้วนกระดาษมักทำเป็นสีแดง เมื่อจุดมันมันจะระเบิดเป็นเสียงดังมักจุดตามเทศกาลเช่น ตรุษจีนหรือลอยกระทงเด็กๆไม่ควรอยู่ใกล้เพราะเสียงดังมากๆอาจทำให้หูหนวกได้และแรงระเบิดของประทัดยักษ์ก็ทำให้เด็กมือขาดมาหลายคนแล้ว
อ่านได้อ่านดี อ่านได้ทุกที่ทุกเวลา จะไปไหนสะดวกสบายพกพาหนังสือเล่มหนาหนังสือเล่มบาง จ่ายเงินซื้อครั้งเดียว อ่านกี่เที่ยวก็ได้ ไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟหยิบมาเปิดอ่านได้ไม่มีปัญหา ลงทุนกับหนังสือ คือลงทุนทางปัญญา จ่ายต้นทุนเล็กน้อยแต่ผลกำไร คุ้มค่า คุ้มค่า คุ้มค่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมผึ้งน้อยปกป้องครับ
ผมผึ้งน้อยผู้ชงครับ
Hi everybody, today we're proud to present the book again.
วันนี้พวกเรามีหนังสือดีๆมาแนะนำกันอีกแล้วครับ
It's called The Twits, written by Roald Dahl and picture by Quentin Blake.
ชื่อว่า The Twit หรือคนซื่อบื้อ เขียนโดยโรอันดาว ภาพประกอบโดยควินตันเบลก แปลโดยสาลินีคำฉันครับ
It's a story about Mister and Missus Twit, who are said to be the most ugliest people in the world.
เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาทวิต ว่ากันว่าเป็นคู่ที่น่าเกลียดที่สุดในสามโลก
Because of their habits and their way of life, they never clean up their bodies. Mister Twit got old food stuck on his beard for month and month.
เหตุผลที่ได้ชื่อว่าน่าเกลียดที่สุดในสามโลกก็เพราะความสกปรกและการดำเนินชีวิตของพวกเขาครับ พวกเขาซกมกมาก ไม่เคยทำความสะอาดร่างกายเลย นายทวิตยังมีเศษอาหารที่กินเมื่อเดือนก่อน ยังคงติดอยู่บนหนวดเคราของเขา
Missus Twit is ugly too. Even though when she was young, she is still beautiful. But when you think about bad thing, the bad thing always appear in your face. She think about bad thing every day, every week, every month, and every year until she becomes the most ugliest woman on the world.
ส่วนนางทวิตก็น่าเกลียดไม่แพ้กันเลย อันที่จริงตอนเธอยังสาวๆ เธอหน้าตาดีเชียวล่ะครับ แต่ว่าเมื่อคนเรามีความคิดน่าเกลียด มันจะแสดงออกมาทางใบหน้า ทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน และทุกปี จนเธอมีหน้าตาน่าเกลียดที่สุดในโลก
But if you have a good thought, it will shine on your face like a sunshine and you will look beautiful, even though you're not beautiful.
คนที่มีความคิดดีงามจะไม่มีวันน่าเกลียดเลย เพราะความคิดดีจะฉายออกมาทางใบหน้าเหมือนแสงอาทิตย์ ทำให้คุณดูดี แม้ว่าหน้าตาจะไม่ได้สวยก็ตาม
And they like to play nasty trick on each other. Those tricks were so violent that I don't know why did they still live together. I mean, normal people would angry already. So you should read the book and help us think why is the reason they still live together.
และสามีภรรยาคู่นี้นะครับ ชอบแกล้งกันแรงๆและการแกล้งกันแต่ละอย่างนี้ ถ้าเป็นคนธรรมดาคงโกรธกันไปแล้ว เพื่อนๆทางบ้านก็ช่วยมาอ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วช่วยเราคิดเหตุผลกันนะครับว่าทำไมเขาถึงอยู่ด้วยกัน
They have a dream that one day they'll own the great monkey circus, upside down monkey circus. They try to complete this dream by make monkeys do everything upside down for six hours a day.
พวกเขามีความฝันร่วมกันที่จะเป็นเจ้าของละครลิงตีลังกาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก พวกเขาพยายามทำให้ความฝันเป็นจริงโดยการฝึกลิงให้ตีลังกากลับหัววันละหกชั่วโมง
But the monkey have a very clever, nasty trick too, to get the revenge. But I will not gonna tell you how because that would spoil the book.
แต่สุดท้ายพวกลิงก็มีวิธีการแสบๆที่จะเอาคืนพวกเขาเหมือนกัน เพื่อนๆลองไปอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะครับ แล้วเพื่อนๆจะพบกับความสนุกสนานของหนังสือเล่มนี้
If you have any interesting book, you can letter us written by hand. We'll give the, these two books to the first and the second letter. ถ้าเพื่อนๆ มีหนังสือเล่มไหนที่เพื่อนๆสนใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถส่งจดหมายมาหาเราได้ครับ เราจะอ่านหนังสือที่เพื่อนๆแนะนำมาครับ พวกเราจะให้หนังสือสองเล่มนี้นะครับ เป็นที่ระลึกสำหรับจดหมายสองฉบับแรกครับ
ลงทุนกับหนังสือดีๆกันดีกว่า หนังสือดีๆกันดีกว่า สร้างขุมทรัพย์ทางปัญญาให้เด็กไทย ลงทุนกับหนังสือดีๆกันดีกว่า หนังสือดีๆกันดีกว่า สร้างขุมทรัพย์ทางปัญญาให้เด็กไทย ลงทุนกับหนังสือดีๆกันดีกว่า หนังสือดีๆกันดีกว่า สร้างขุมทรัพย์ทางปัญญาให้เด็กไทย ลงทุนกับหนังสือดีๆกันดีกว่า หนังสือดีๆกันดีกว่า สร้างขุมทรัพย์ทางปัญญา ให้เด็กไทย
ขอขอบคุณไทย พี บี เอส ที่เปิดพื้นที่ให้เด็กๆได้แสดงความมหัศจรรย์